นานแล้วนะที่ไม่ค่อยได้ไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนฝรั่ง เพราะว่าต่างคนก็ต่างยุ่งไม่ค่อยมีเวลาตรงกันสักที วันนี้เพื่อนก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านแล้วก็บอกว่าเธอไม่ต้องเอาอะไรไปนะ เอาแค่ตัวกับหัวใจไปก็พอว่าซ่าน มันจะได้ยังไงล่ะ ถ้าไม่เอาอะไรไปเลยมันก็ดูน่าเกลียดนิดนึงว่าไหมนานๆทีเจอกันมันก็ต้องคุ้มค่าหน่อย ก็เลยคิดว่าจะทำสักเมนูหนึ่งติดไม้ติดมือไปซะหน่อย เป็นเมนูกินเล่น ปอเปี๊ยะทอดนี่แหละง่ายสุด เป็นเมนูกินง่ายไม่เผ็ดแถมเมนูเนี้ยนะฝรั่งชอบมาก วันก่อนแม่ย่าก็บ่นว่าไม่ได้กินปอเปี๊ยะทอดนานแล้วอ่ะครั้งนี้แหละเดี๋ยวจะทำให้พร้อมกันเลย จะว่าไปแล้วเมนูนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ก็มีหลายขั้นตอนอยู่กว่าจะเสร็จ สังเกตดูนะคะว่าปอเปี๊ยะทอดของเราวันนี้เนี่ยจะไม่มีแครอทที่ไม่ใส่แครอทก็เพราะว่ามีเพื่อนฝรั่งเนี่ยเขาแพ้แครอทถึงจะไม่ค่อยได้ยินว่ามีคนแพ้ผักบางชนิด แต่ว่ามันก็มีอยู่ด้วยจ้าคนที่แพ้ผักเราก็ต้องระวังให้ถึงที่สุด ผัดไส้เสร็จแล้วก็มาห่อกัน ตอนผัดทำไมมันเต็มกระทะเลย พอมันยุบแล้วเนี่ย เหลือแค่ก้นกระทะเอง ก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่า มันจะพอกินกันไหมเนี่ย ไส้เย็นแล้วเราก็จะมาห่อปอเปี๊ยะกันค่ะ คือไม่ได้ทำเมนูนี้เนี่ยนานมาก ไปขุดแผ่นปอเปี๊ยะออกมาจากตู้เย็นสภาพแต่ละแผ่น แตกบ้างละเป็นรูบ้างละดีนะที่มันยังพอมีให้ใช้อยู่ งานด่วนงานเร่งก็มีคนเข้ามาจู้จี้จุกจิกวุ่นวายดูนะคะ
อืม
Oh, so big.
อืม
Oh, so big.
Warum?
You like Jai? Huh?
Ja, natürlich.
Oh.
เวลาอยากจะให้เข้ากล้องเนี่ยบอกว่าอย่ามาถ่ายฉัน ฉันไม่อยากถ่าย พอเวลาที่เราไม่สนใจเราไม่ให้เข้ากล้องเนี่ยชอบเข้ามาดูชอบเข้ามาวุ่นวาย ชอบมาแกล้งเรานะคะพ่อใหญ่ทอมเป็นอย่างนี้แหละค่ะเป็นคนตลกเป็นคนขี้เล่น ชอบแกล้งนะคะ อย่าคิดมาก ก็ยังดีอยู่นะคะ ที่คนในครอบครัวเนี้ยเขาเข้าใจว่าอ้อมเนี่ยชอบทำคอนเทนต์ชอบถ่ายวิดีโอลงโซเชียลนะคะเขาก็ไม่ว่าอะไรเขาก็ไม่ซีเรียสแต่ก็จะมีฝรั่งบางครอบครัวนะคะ บางคนเขาจะไม่อนุญาตให้เราเอารูปของเขาลงโซเชียลเลยค่ะ แม้แต่ Facebook ของเขาเองเขาก็จะไม่ค่อยโพสอะไร ไม่ค่อยลงรูปของตัวเองค่ะ หรือฝรั่งบางคนเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นวัยรุ่น แต่เขาก็ไม่มี Facebook เลยค่ะ มีแค่ Instagram แอปที่ใช้ติดต่อกันส่วนใหญ่จะเป็น WhatsApp ค่ะทำปอเปี๊ยะเสร็จแล้วก็แวะไปเติมน้ำมันแป๊บนึงค่ะ นอกจากจะขับรถเป็นแล้วก็ต้องเติมน้ำมันเองเป็นด้วยนะ แต่อ้อมไม่เคยทำเลยค่ะ ให้พี่ทอมเป็นคนเติมให้ เรามีหน้าที่ขับอย่างเดียวจ้า อีอีก่อนไปก็เอาปอเปี๊ยะไปส่งแม่ย่าแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันเป็นทางผ่านอยู่แล้ว แล้วก็นี่คือหน้าตาเมนูที่เพื่อนจะทำให้กินนะคะ น่ากินมากๆเลยมันเรียกว่า Flammkuchen ค่ะ บ้านนี้เขามีน้องหมาน่ารักด้วยนะ ชื่อว่าบาร์ดี้ อายุยังไม่ถึงปีแต่ตัวโตโต ช่วงนี้องุ่นก็กำลังสุกเลยค่ะ เพื่อนปลูกแต่ว่าเพื่อนไม่กิน แล้วก็ถามว่าเธอจะเอาไหม อุ๊ย เอาสิสนใจเลยขอบคุณนะ ทั้งกินทั้งห่อจ้า